เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาจะหาปั๊มให้
คงดูแลด้วย
ดีๆนะคนคู่เรา ถ้าสกายมานะ เดินทั่วรถ ไม่มีทางที่จะนั่งรถ เด็กก็อย่างนี้ สองขวบครึ่งไม่สน
ผู้โดยสารบอก ขอปั๊มด้วย
นั่นสิ เราไม่รู้จะทำยังไงนัดตรงนี้ทีนี้มันก็คลาดเคลื่อนกันไปคลาดเคลื่อนกันมาหลายเที่ยวแล้วถ้าเราย้ายไปปั๊มอีก แล้วพอเป็นเราไปจอดอยู่ที่ปั๊มนี่เขาก็มาถึงตรงนี้แล้วเขาก็จะว่าเราว่าเรานัดไว้ตรงนี้ไปตรงนั้นอีกครับทีนี้ไอ้คนน้อยกับคนมากก็ไม่ค่อยเข้าใจกัน ก็ลำบากนะ